Watch out!
มาเน็ต
มันจะมีซ้ายๆอีกเหรอ เฮียกูทำอะไร I don't wanna talk about
โอ้ยโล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 ดับ
โดนไฟเหลือซ้ายเหลือซ้ายเจ็บน็อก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 ไปแล้ว
เชี่ยเหลือหนึ่ง
อ้าว
เกือบตาย งานเรียอฟออกเทศ
ว่าอันนี้ตาท้ายไหม
หึ
อันนี้ตาท้ายไหม นาทีสองแล้ว
อืม ฮะ
Thank you.
แล้วแต่
โอ้โหคนกำลัง
เฮ้ยคนเพื่อนโดดมา
เพิ่งโดดลงมา
ลงไปหืมๆเลยเต็มเลยเฮียหืมเลยอ่ะ
นี่ไง คนที่มาที่สุด
โดดมาอีก
เป็นล้านอ่ะ
ไหนกัน
ไม่ใช่อะ
ไว้ตรงนี้ มี
Watch out! Help!
โอ้โหเฮียลงไม่ทัน หลบได้แล้ว
เฮ้ยไม่น็อกไอ้เหี้ยหลังคา
แต่ลงพี่ตัวเดียว
เม็ดคิดเม็ดคิด
เราก็ เอ๊ะเราก็ติ๊กคอตัวนึง
<coughs> กูยิงจิ๊กซอว์น่ะแต่เกี้ย
Thank you.
นอกก็เหรอ
เออหลังคา
ยังยัง
ยังยังเจ็บมาก
รอยเท้าใครวะ
เอ้า สลิงไม่ขึ้น อยู่บนตึก
ชั้นสองเธอ ขึ้นไปนัด ไฟฟ้า
อ้าวเสียโป้
อุ้ยแหลกแหลก มีพวกยำมาเปล่าวะเฮ้ย มานี่ไงลงมาแล้วลงมาแล้วหลังคาหลังคา
มาแล้วมาแล้ว โอ้จับจัดเลย
อืมงานสวนนะ
ตัวมีตัว เออเอา ตัวนั้น
ดึงยาอยู่ดึงยาอยู่
มันจะตายอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยไม่โดนอีก
โอ้โห มันมาชั้นสองตอนไหนวะ
เฮ้ย
ยังยิงหัวดู
อาเต้เปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยเอางานนัวจ้า ชั้นสองอ่ะพี่ทีม
เดี๋ยวเล่น
โดดมาชั้นหนึ่งกับซ้ำข้างนอก วิ่งมานี่
บนหัวโดดยังมีเหรอ
จะซ้ำมาซ้ำ หน้าผมมีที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 มหน้า
บนหัวเองลงแล้วปะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ผมมีทีม
แป๊บนึง กูต้องช่วยใครวะ
ออกซ้ายมา
ช่วยโทรเลย
อยู่บ้านเนี้ยหาผมไม่เจอ
ระวังบ้านโดนไปยิงนะ
โอ้ยกูเดินไป รออะไรอะ
พี่ไม่มีสลิงเหรอ
ไม่มีดิเพิ่งมา
เรื่องมาเล่น มีแค่ยูซี่อ่ะเกาะหนึ่งบวกหนึ่ง
สวย
ของจริงของครับพี่ยศพล ใช้โทรศัพท์หรือ iPad เล่นครับรุ่นอะไรใช้ iPad Pro ครับ
<laughs> อยู่ชั้นไหนอะดู
ชั้นสอง แต่มันยิงไปแล้วอ่ะ
งานนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
บ้านหลังเดิมเหรอ
เนี่ยมันนิ่งมากเลยอ่ะ ก็ไม่ได้ยินเสียงมันเดินไปไหนโอ้ยนี่ไง โอ้ยอย่าล่าอย่าล่าอย่าล่า โอ้โห เดี๋ยวนะคนพวกนี้
โทนี่บี
มัน เอ๊ะ มันจะเข้าอันนั้นไปอีกอะ
เจซีโทนี่บี พี่เจปะเนี่ย
มันเข้าไปเหมือนเดิมนะไอ้ตอนนั้น
ปั๊มแรงอยู่
โดนไม่น่ารอด
เวลาเหรอครับ
เฮ้ยไหวนะ
น่าจะน้อยอยู่มั้ง
ไป
เฮ้ยคนเดินมาชิดอ๋อบอท
โอ้ย
เฮ้ยมึงส่งกูเข้าไปดิ
นี่ไง ไม่เอาโดคาล่มเลย
นั่นโดราเต้นะ อาเต้เต้ตัวนี้อาเต้พีจีนะ
ใช่เหรอ
เออ
ว่าเต้เก็บคอนอยู่
<laughs> เกมอะไรนะ
เกมโคตรคุย
เสียงดังฟังชัด
<laughs> เอ้ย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  เนี่ยที่กูแท็กเลยที่กูแท็กเลย
เหลือ ว่าเราจะเล่นต่อรหัสโดดไปเล่นให้หน่อย
อืม โอเคโอเค
นั่น
ขอสติ้งเจโร่ได้ไหมหนึ่งร้อยดวงครับพี่เกือบหลับแต่กลับมาได้จริง
มิเตอร์ยิงมายี่สิบสามคิว ตกดึกมากูยิงสามคิว ไอ้เหี้ยเอ
อืม
ก็งดจากคอมครับพี่ใช่ครับผมไม่
้ย
ตอนแรกตอนกลางคืนมันตึงกว่าเยอะตอนกลางวันนิ่ม
มันกระตุกอ่ะ
แต่ถ้าร้อยดวงผมเปิดเลย
ไปเก็บคิวเดสตอนกลางวันเลย
เฮ้ยโดดลงมาพี่ทิมซ้ายมือเป็นคอน
อยู่ไหน โอ้ยเฮียฮืมเลยเวฟเฮีย
สองตัวสามตัวสี่ตัวสี่ตัวไอ้เหี้ย
ตีพิเต้ปะ
โอ้ยเวฟ หาที่ลงหาที่จุกก่อนไอสัตว์โอ้ยเยอะเยอะชิบหายเลย
วอลน่ะตีวอลน่ะ
เออตีพิเต้มั้ง
ใช่ใช่ใช่
เอาด่วนเลยตัดแหลงตัดแหลงเว้ย
ตัดแรงด่วนเลยอ่ะ
จะคอนจะคอนไม่ได้ครับจะคอนไม่ได้ครับตัดแหลงครับ กูขึ้นหลังคาโกดัง
อยู่คอนซ้าย
เดี๋ยวกูขับรถหาย
อยู่คอนซ้าย
ฟรีหมดเลย อุ้ยเนี่ย
อืม ซ้ำก่อนเลย งานไว
เอ้ยที่แถวที่กูตัวหนึ่ง
ในโกดังตัว
แล้วก็ในโกดังตัวหนึ่ง
เออคอนน็อก
เดี๋ยวกูเนี่ยนะ
แล้วก็ดังเจ็บมากเจ็บมาก โดดลงเล่นได้เลย
Watch out!
ลงลงลง
Marked a location.
แถว ตามเหรอ
ซ้ำซ้ำ
ทำน่าอยู่ในในนี้นะ
Watch out!
คิดว่าเพราะเมื่อกี้เขาจะคานเข้าอะ
ในคอนเหรอ
อืม
เดี๋ยวกูเนี่ยเกิดกำเนี่ย
ครับครับ ไป
<coughs> เก็บแรงนะเนี่ยแก
<laughs>
ชั้นสองบันได
มันสองเราไปเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ฟันเบอร์แมน เฮ้ยอย่าฟันแล้ว
<laughs> เลยฟิลห้องซ้อมเด็ก
กู
Thank you.
ชื่อมันคืออะไรนี่
กูกดศพอย่างเดียวอะ
เฮ้ยคมไป ยิงบอทคมไป
เฮ้ยรถมาอีกรถมาอีกรถมาอีก เขียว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 กูยิงแรงละ
ดีละดีละ ยิงเรียกมันดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้จิ๊บจิ๊บก็มาจิ๊บก็มาด้วย
เฮดเดียวด้วยว่ะ โหเต็มตี้ว่ะ
เข้าไปหมดแล้ว
เฮ้ยเฮีย โวยเอ้ย เออกดได้อยู่กดได้ ไฟเบรกไว้หน่อย ช่วยช่วยช่วยหน่อยดิเออเดี๋ยวให้โทรดึงก็ได้ไฟเบรกไว้ได้โทรดึงกัน มึงไฟเบรกไว้ยังวะ
เบรกละเบรกละ
nice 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 เฮีย
ตำเน็ตตอนนี้
งานเกเนตมาล่องนี้แล้วบรรลัย
Thank you.
งานนี่
รับ เฮีย กูลบก่อนไอ้สัส
หัวสองเม็ด
ชั้นหนึ่งหมดเลยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย งานฮืมนะลูกเนี้ย
ไม่คือประเด็น
โวยกูไม่ไหวแล้วไอสัตว์
เออ จะเอาบอก
โวยกูจะฮืมมันลงไปละ
อุ้ยตกไอ้เหี้ย
มามา
หน้าประตูเหมือนมีนะ
เอาตัว
ขวาตัวซ้ายตัว
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ตัวขวา
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเออ
ไม่ตกออกมาได้พอดี น่าจะเอียงปลาตกเฉยเฮ้ย
ไม่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ฟังขวาโดนนะโดนเกิน
กูเห็นละไอ้ไอ้นี่นี่ไอ้โท
หลังบ้านนี้ตัว โอ้ย ตัวหนึ่ง งานนี่ บันได
ติดเฮียอะไรอ่ะ
งานนี่ดูเอาดิพี่
เออมันกำเนิดหรอก
โอ้ยไม่โดน สวย <laughs> เหลือตี้ตรงเนี้ยมาผม
หลอก
มาฟ้า
กูเลื้อนหมดอ่ะใช้เล่นตัวเนี้ยกูเลื้อนไปเรื่อยอ่ะ
Thank you.
เลยตรงที่มึงบอกว่ามันยิงไอ้เชี่ยไว้ว่ากูตายกูเชื่อไอ้เหี้ยมึงตีสองตีไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วพลทหารเราจะพลทหารเรา ขาดหนึ่งเลยนะ
อยู่ระเบียงปะ ระเบียงโผล่ตอนแรกอยู่ยิงถนนนะ
กูเลียวเลยว่างั้นนะ
ไม่เอาซ้ายซ้ายในเมือง
ว่าเรางานสลิงไปฆ่ามันดีกว่า
เอาเลยพี่
เฮ้ยตึกตึกนี้ตึกนี้
Watch out!
ตึกนี้นี่
Watch out!
มันจะมีซ้ายๆอีกเหรอ
มีอีกตัวหนึ่งธงข้างหน้า
กลางเหรอ เสียงอยู่ไหนวะ
สามชั้นสามชั้น โอ้ไม่โผล่อะ ดักบันไดชั้นสามบันไดขึ้นดาดฟ้า
เดี๋ยวนะ อาจจะไป
วนผมไปละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำอะไร
ตาย
nice นิ่งเกินพี่นิ่งไป
โอ้เหลือสามตัว
รอเลย
วันนี้เต้นแบบตอนยิงแล้วว่าโชว์หน่อยของแบบนี้ต้องเก็บไว้พี่ ในแรงไม่มันเต้นอ่ะ ต้องเจอตี้คนรู้จัก
เดี๋ยวในแรงเดี๋ยวกูเต้นยั่ว เออมันถึงจะจี๊ดเหรอ่ะ
ใช่เห็นกับจี๊ด ก็เจอพวกปากแซ่บๆเลยอ่ะเห็นชื่อแล้วแบบพอ พอหน้าเต้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยนอนเต็มเข่าเลยไอ้สัตว์ งานฮืมว่ะ
ไหวไหวไหวพี่ทิม ผมกำลังไปสลิงอยู่ เห็นตัวเนื้อ โอ้ยิงไม่ได้ว่ะในบัส ตรงเนี้ย
Watch out!
ตัวไหน แต่ตัวเดียว เอาผมไว้ตรงนี้แหละผมดูบั๊กก่อน
นั่นเลย เอาดีๆมันมีรถอยู่ แต่แม่งใครจะอยู่ใครจะดูก็ดูนะกูคนละข่าวปะล่ะ
เฮ้ยห้องน้ำมี เจอแล้วพี่ทีม
Watch out!
เอาดี เอ้ยเอ้ยงานกระโดดงานอะไรนะงานจุ๊
Victory belongs to us.